ต่างชาติพาครอบครัวมาเที่ยว พอได้เห็นเมืองไทยถึงกับตั้งคำถาม คนไทยทำได้ยังไงกัน พัฒนาเมืองให้สะอาดและทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เมื่อครอบครัวพ่อแม่ลูกชาวต่างชาติได้กลับมาเที่ยวที่ประเทศไทย ซึ่งการมารอบนี้ของพวกเขาก็ต้องรู้สึกทึ่งและประหลาดใจเป็นอย่างมาก ว่าประเทศไทยนั้นทำได้ยังไงกัน บ้านเมืองไม่สกปรกเลย สะอาดสดใสใหม่อยู่ตลอดเวลา แถมยังพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุดหน้าไปไกลได้ และยังมีระบบขนส่งสาธารณะ ที่แม้แต่ในอังกฤษยังไม่สามารถทำได้แบบคนไทยเลย ก็ไปดูกันนะครับว่า ครอบครัวชาวอังกฤษเขาจะทึ่งและประหลาดใจกับประเทศไทยอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยช่องของชาวอังกฤษครอบครัวนี้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คนเลยทีเดียว ซึ่งครอบครัวของเขาก็มีอยู่กัน ห้า คน มีพ่อแม่แล้วก็ลูกอีก สาม คน เรียกได้ว่าลูกก็ยังเล็กๆอยู่นะครับ ซึ่งผมจะขอเรียกเขาว่าคุณฮัตชินสันแล้วกันนะครับ ซึ่งคุณฮัตชินสันนี้นะครับ แกก็ได้ขายทรัพย์สินที่มีทุกอย่างนะครับ เพื่อเดินทางออกไปเที่ยวทั่วโลก และก็จะไม่ยึดติดกับสิ่งใดเลย ซึ่งการมาที่ไทยของเขานี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ แต่เขาบอกว่าในครั้งนี้เขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้กลับมาที่ประเทศไทยอีกแล้ว ไม่ได้รู้สึกแบบนี้กับประเทศอื่นเลย ซึ่งกลับมาในครั้งนี้เขาก็จะไปสำรวจว่ากรุงเทพประเทศไทยที่ผ่านมาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ต้องบอกว่ารอบนี้มีเซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกันเลยทีเดียว มีเรื่องราวทำให้เขาต้องแปลกใจอย่างมากอีกด้วยนะครับ และตอนที่คุณฮัตชินสันและครอบครัวยืนอยู่หน้าโรงแรมนะครับ เขาก็ได้บอกว่า สวัสดีครับ ผมก็กลับมาที่กรุงเทพแล้ว เป็นเมืองที่สดใสเป็นอย่างมาก และผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้กลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง และเขาก็ได้หันไปถามครอบครัวของเขาว่า รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างในการมาไทยในครั้งนี้ ครอบครัวของคุณฮัตชินสันก็ตื่นเต้นแล้วก็ร้องเย่กันในทันที ก็ประมาณว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มาเมืองไทยนั่นเองนะครับ และก็ต้องบอกว่าลูกๆของคุณฮัตชินสันนี้ก็น่ารักเป็นอย่างมากนะครับ ก็มีผู้หญิงสามคนเลยทีเดียว และน้องตัวเล็กสุดก็เป็นคนที่น่ารักมาก และก่อนที่พวกเขาทั้งหมดจะออกไปเที่ยวในกรุงเทพกันต่อนะครับ พวกเขาก็ได้ไปหาซื้อของกินในเซเว่นกัน ซึ่งภรรยาของคุณฮัตชินสันก็บอกว่า ประเทศไทยมีเซเว่นที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามีอาหารอยู่อย่างมากมาย และมีของที่ถูกอร่อยอีกด้วย และคุณฮัตชินสันแกก็ไม่พลาดนะครับ ที่จะไปเลือกซื้อของโปรดของชาวต่างชาติที่มาเมืองไทยแล้วไม่พลาดกันแน่นอน ซึ่งก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยทีเดียว ซึ่งคุณฮัตชินสันก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ซ้ำซากมาก เวลามาที่ประเทศไทย แล้วก็ต้องมากินขนมปังชีสนี้ แต่ว่ามันก็ห้ามไม่ได้ อดใจไม่ไหว เนื่องจากขนมปังชีสของไทยมันอร่อยมากจริงๆ และคุณฮัชชินสันก็ยังได้ชมพนักงานที่เซเว่นนะครับ ว่าบริการดีมาก แม้ว่าพวกเราจะเอาอาหารไปให้พวกเขาทำให้ แต่พนักงานก็ไม่เคยบ่นเลย ก็ทำให้พวกเราอย่างเต็มใจอีกด้วย พวกเราก็รู้สึกแย่นิดหน่อยที่ต้องให้บริการพวกเรานั่นเอง หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินเล่นไปตามถนนเรื่อยๆ คุณฮัชชินสันก็ได้เอาขนมปังมากิน เขาบอกว่ามันอร่อยมาก อร่อยสุดๆไปเลย ซึ่งคุณฮัชชินสันก็ได้ไปถามตัวเล็กที่สุดว่า ขนมปังของไทยอร่อยไหม ตัวเล็กก็บอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ และต่อมาคุณฮัชชินสันแกจะพาไปดูระบบขนส่งสาธารณะของไทย ซึ่งแกบอกว่าเป็นระบบที่ยอดเยี่ยมมาก แม้แต่ในอังกฤษยังไม่มีแบบนี้เลย คนไทยก็สามารถมีระบบขนส่งสาธารณะที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ซึ่งถ้าคุณใช้ระบบขนส่งสาธารณะแห่งนี้ คุณก็จะไม่ต้องกลัวรถติดอีกต่อไป แถมค่าโดยสารก็ยังถูกมากอีกด้วย ซึ่งตอนที่คุณฮัชชินสันยืนอยู่ข้างถนนนั้น เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปตามถนนตรอกซอกซอยเล็กๆนี้ เพื่อไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง และพอเดินมาถึงสถานที่แห่งนั้นก็คือท่าเรือสำหรับเรือโดยสารในคลองแสนแสบนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณฮัชชินสันแกก็ขนานนามว่าเป็นเรือแท็กซี่ที่เจ๋งของประเทศไทยเลยทีเดียว และเขายังบอกอีกนะครับว่าเรือแท็กซี่ของไทยนั้นไม่ได้วิ่งแค่ฝั่งเดียว มันยังวิ่งสวนทางกันไปมาอีกด้วย มันก็สุดยอดไปเลย และเขายังบอกต่ออีกนะครับว่าการใช้บริการมันก็ง่ายมาก เพียงแค่คุณกระโดดขึ้นไปบนเรือ แล้วก็จ่ายค่าโดยสารเท่านั้น ก็สามารถใช้บริการได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร และที่สำคัญ คุณก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการจราจรที่ติดขัดเป็นอย่างมากของกรุงเทพอีกด้วย ก็เรียกได้ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลย แต่คุณฮัชชินสันแกก็ยังไม่เข้าใจอยู่เรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องการเก็บค่าโดยสาร ซึ่งแกบอกว่าเราไปกันห้าคน แต่เขาจะเก็บไม่เท่ากัน อันนี้เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเก็บไม่เท่ากันนั่นเอง แต่เดี๋ยวเรื่องค่าโดยสารเขาก็จะมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเรือก็ได้มาเทียบท่า ซึ่งตอนนั้นก็มีคนรอขึ้นเรืออยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งเด็กๆดูท่าทางแล้วก็จะตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้นั่งเรือแท็กซี่ของไทยในครั้งแรกนี้ แต่ว่าลงไปในเรือแล้วนะครับ พวกเขาก็ไม่ได้นั่งนะครับ คนก็น่าจะเยอะ และลูกของแกก็ไม่ได้นั่งแต่อย่างใด ก็ยืนชมบรรยากาศสองข้างคลองไปเรื่อยๆ และหลังจากที่มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว คุณฮัชชินสันแกก็ได้มาอธิบายเรือโดยสารคลองแสนแสบของไทยนะครับ โดยแกได้บอกว่าเรือแท็กซี่ของไทยนั้นมันวิ่งในน้ำแบบราบรื่นสุดๆ และก็วิ่งเร็วอีกด้วย แต่มันก็ดีมาก เพราะไม่ต้องห่วงเรื่องการจราจรที่ติดขัดเลย และพวกเรามีกันทั้งหมด ห้า คน และราคาค่าโดยสารก็ประมาณ แปดสิบ กว่าบาทเท่านั้น ซึ่งมันก็ถูกมากเลยจริงๆ แต่คุณฮัชชินสันได้พูดถึงเรื่องราคาค่าโดยสารนะครับ โดยเขาบอกว่าเขาเองได้จ่ายค่าโดยสารไป แต่ว่าไม่เท่ากัน ซึ่งสำหรับค่าโดยสารตรงนี้ก็น่าจะหมายความว่า ผู้ใหญ่ก็เก็บราคาหนึ่ง เด็กก็เก็บอีกราคาหนึ่งนั่นเอง จึงทำให้คนที่มาเก็บค่าโดยสารก็อาจจะเก็บไม่เท่ากันนั่นเอง แต่ราคาค่าโดยสารถ้าเทียบกับเงินอังกฤษแล้วก็ถือว่าถูกมากๆเลยทีเดียว
และตอนที่คุณฮัตชินสันเดินอยู่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นั้น แกก็บอกว่าที่นี่มีห้างสรรพสินค้าอยู่อย่างมากมาย และก็หรูหราอีกด้วย แต่ก็มีอีกห้างหนึ่งที่เขายังไม่เคยไป วันนี้ก็จะไปดูห้างแห่งนั้นให้ได้ ซึ่งก็คือห้างไอคอนสยามนั่นเองนะครับ และต่อมาพวกเขาก็จะมุ่งหน้าไปยังห้างไอคอนสยาม ด้วยระบบขนส่งสาธารณะของไทย อีกอย่างหนึ่งก็คือรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเอง และหลังจากที่ภรรยาของคุณฮัตชินสันได้ตั๋วมาแล้ว เธอก็บอกว่า ตั๋วของเราก็มีอยู่ ห้า ใบ ราคาทั้งหมดก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาท ถ้าเทียบกับเงินพาวด์หรือเงินปอนด์ของอังกฤษแล้ว ก็ประมาณ ห้า พาวด์นั่นเอง มันก็เป็นราคาที่ถูกมากเลยจริงๆ แต่ว่าการเดินทางไปห้างไอคอนสยามนั้น มันก็ต้องนั่งรถหลายต่อเหมือนกันนะครับ กว่าที่จะไปถึง ซึ่งคุณฮัตชินสันได้บอกว่าต้องนั่งรถไปหลายต่อกว่าที่จะไปถึงห้างไอคอนสยาม แต่ว่ามันก็จะทำให้เราได้ชมบรรยากาศของกรุงเทพไปในตัว หลังจากนั้นคุณพ่อก็ได้มาถ่ายเจ้าตัวเล็กนะครับ ชื่อเบลล่า ถามว่าเรากำลังรอรถไฟอยู่ รู้สึกเป็นยังไง น้องตัวเล็กก็ไม่ได้พูด ทำแต่พยักหน้าอย่างเดียว ซึ่งต่อมารถไฟก็ได้มาถึงสถานี และหลังจากนั้นทั้งหมดก็ได้เข้าไปอยู่ในรถไฟฟ้าของไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศรถไฟฟ้าของไทยนั้น มีผู้โดยสารเต็มคันรถเลยทีเดียว แต่มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากในประเทศยุโรปหรืออเมริกา ก็คือในประเทศไทยนั้นไม่มีคนเสียงดัง ไม่มีคนพูดคุยเลย เงียบสุดๆ ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกประทับใจเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และต่อมาพวกเขาทั้ง ห้า คนก็ต้องไปต่อรถไฟฟ้าสายสีทอง เพื่อจะไปยังห้างไอคอนสยามกันต่อ พอมาถึงรถไฟฟ้าสายสีทองแล้วนะครับ ภรรยาของคุณฮัตชินสันแกก็บอกว่า โอ้ รถไฟฟ้าของไทยนี้มันดูดีมากเลยจริงๆ ซึ่งคุณฮัตชินสันเองแกก็ชมรถไฟฟ้าของไทยนะครับว่ามันสะอาดและก็ใหม่อยู่ตลอดเวลาไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ โดยเขาได้บอกนะครับว่ารถไฟฟ้าของไทยนี้มันดีมากสะอาดมาก และเขาก็ยังเปรียบเทียบรถไฟฟ้าที่เชื่อมต่อระหว่างสนามบิน ซึ่งก็น่าจะเป็นที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ โดยเขาบอกว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ารถไฟฟ้าสายสีทองนี้มีอายุการใช้งานเท่าไหร่แล้ว แต่เขารู้อย่างเดียวว่าตอนนี้มันสะอาดมาก และก็ยังใหม่อยู่ตลอดเวลา
Very, very nice. It kind of reminds me of one of those airport shuttle trains between the terminals. It's all definitely brand new. I don't know how old this is.
It literally goes two stops and that is it.
Like, literally just there and back.
So
I think that's why it's not that busy, because you either go in there, the sauce, or here. It doesn't go anywhere else. But it feels nice and fresh.
It is really good, really nice and new, super clean. Okay.
ซึ่งต้องบอกนะครับว่ารถไฟฟ้าของไทยนี้สะอาดจริงๆนะครับ ก็มีคนคอยทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งยุโรปหรือฝั่งอเมริกาแล้ว รถไฟของไทยนี้สะอาดแบบสุดๆไปเลยนะครับ และก่อนที่จะไปห้างไอคอนสยามนะครับ ภรรยาของคุณฮัตชินสันแกก็บอกว่า ตอนนี้เธอหิวมากแล้ว อยากจะไปหาของกินที่อร่อยๆที่นั่น และพอเข้ามาในห้างแล้วนะครับ ภรรยาของคุณฮัตชินสัน เธอก็รู้สึกทึ่งเป็นอย่างมาก เธอได้บอกว่าในนี้มันเหมือนรู้สึกใหม่อยู่ตลอดเวลา ห้างมันไม่เคยเก่าเลยหรือยังไง และต่อมาพวกเขาก็จะไปหาของกินกัน พอเดินมาถึงโซนขายอาหาร คุณฮัตชินสันแกก็ร้องว้าวออกมาทันที เพราะภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า ก็คือมีคนจำนวนมากมานั่งกินอาหาร มายืนซื้อของอยู่ที่นี่เต็มไปหมดเลย ซึ่งบรรยากาศมันเหมือนตลาดกลางแจ้ง มากกว่าที่จะเป็นตลาดอยู่ในร่ม และเขายังบอกอีกนะครับว่า ตอนนี้เราเหมือนกับหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยทีเดียว ที่นี่มีอาหารที่น่าอร่อยอยู่เต็มไปหมด และหลังจากนั้นเขาก็ได้ไปสั่งอาหารนะครับ ซึ่งอาหารของคุณฮัตชินสันแกก็จะเป็นกะเพรา ส่วนของภรรยาก็จะเป็นผัดไทยนั่นเอง และเด็กๆก็จะได้กินหมูกรอบของไทยอีกด้วย หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มากินอาหารที่โต๊ะนะครับ ซึ่งภรรยาคุณฮัตชินสันกินผัดไทยเข้าไป เธอก็บอกว่า โอ้ มันอร่อยจริงๆ ส่วนเด็กๆก็จะกินหมูกรอบ ส่วนของคุณฮัตชินสันนั้นก็เป็นกะเพรา แต่แกได้บอกว่า ผมเป็นคนชอบกินมะนาวเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้แอบไปเอามะนาวที่ร้านผัดไทยมาซีกหนึ่ง ดังนั้นผมก็จะบีบมะนาวใส่ผัดกะเพราของผมลงไปในจาน ซึ่งคุณฮัตชินสันแกก็บอกว่าผัดกะเพราของเขานั้นราคาจานละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็ประมาณ สามจุดห้า ปอนด์ของอังกฤษ ส่วนผัดไทยของภรรยาของเขาก็ราคาจานละร้อยบาท ซึ่งโดยรวมแล้วราคาก็ยังถือว่าไม่แพง ก็ยังสมเหตุสมผลอยู่ และต่อมาคุณฮัตชินสันแกก็ได้กินกะเพราคำแรก เขาก็บอกว่าอร่อยมาก แต่พอผ่านไปได้ไม่นาน ความเผ็ดมันก็เริ่มเกิดขึ้น แกก็บอกว่า โอ้ มันเริ่มเผ็ดแล้ว ส่วนน้องคนเล็กสุดก็คือเบลล่า เธอก็ได้เป็นข้าวเหนียวมะม่วง เธอก็น่ารักสุดๆนะครับ หน้าตาเด็กฝรั่งตอนเล็กๆนี่ก็น่าเหมือนตุ๊กตามากเลยทีเดียว ซึ่งข้าวเหนียวมะม่วงนั้นก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเช่นเดียวกัน และหลังจากเจ้าตัวเล็กได้กินข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว ถึงกับยกนิ้วโป้ง แล้วก็ทำหน้าตาเหมือนกับบอกว่าอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ดูแล้วพวกเขาก็จะรู้สึกประทับใจกับอาหารของไทยเป็นอย่างมาก ที่มันอร่อยและก็ถูกอีกด้วย และต่อมาเขาก็ได้เดินออกมาด้านนอกของห้างไอคอนสยาม ด้านนอกนี้มีการตกแต่งประดับประดาไฟได้สวยงามเป็นอย่างมาก แถมก็ยังมีน้ำพุที่มีสีสันเป็นแสงไฟอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าประทับใจสุดๆไปเลย และต่อมาพวกเขาก็จะไปเที่ยวแถววัดอรุณกันนะครับ ซึ่งทีแรกจะขึ้นเรือไป แต่คนรอเรือเป็นจำนวนมาก ใช้เวลานานมาก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะนั่งรถแกร็บเพื่อไปยังจุดหมายปลายทางแทนนะครับ ซึ่งหลังจากที่มาถึงแล้ว คุณฮัตชินสันแกบอกว่า วันนี้เราก็จะมากินอาหารแล้วก็ชมวัดอรุณกัน ก็น่าจะเป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างมาก และต่อมาครอบครัวของคุณฮัตชินสันได้ขึ้นไปอยู่บนร้านอาหารแห่งหนึ่ง เป็นชั้นลอยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในตอนกลางคืน เรียกได้ว่าสวยงามมากเลยทีเดียว พวกเขาก็พาลูกๆมาทานอาหารกัน ซึ่งภาพที่มองออกไปก็จะเห็นพระปรางของวัดอรุณ ก็เรียกได้ว่าเป็นสีทองตัดกับท้องฟ้าสีดำ สวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียว หลังจากนั้นคุณพ่อก็ได้มาสัมภาษณ์เด็กๆว่ามาเที่ยวที่นี่รู้สึกเป็นยังไง ซึ่งเด็กๆก็ได้บอกว่ารู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก พวกเราชอบที่นี่มากอีกด้วย ซึ่งก็เรียกได้ว่าการกลับมาเมืองไทยของครอบครัวคุณฮัตชินสันในรอบนี้ ก็ทึ่งและอึ้งหลายเรื่องเหมือนกัน ที่เมืองไทยไม่เคยเก่าเลย มีความสะอาดและทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบนี้ และพวกเขาก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้กลับมาที่ประเทศไทย แม้ว่าจะไปหลายประเทศแล้ว แต่ความรู้สึกนั้นก็ไม่เหมือนประเทศไทยเลยสักประเทศเดียวนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ